ได้อุณหภูมิที่เราต้องการเลยใช่ไหมก็คือ 90
ใช่ครับตอนนี้อุณหภูมิเนี่ยพี่ลองจุ่มดูนิดๆพี่จุ่มดูนิดร้อนแล้วแต่คือยังไม่ได้อุณหภูมิ
อือหือ
ถ้าได้อุณหภูมิไฟเขาจะดับไป
อ๋อ
นะครับผมใช่ทีนี้พี่ลองมาจับน้ำเย็นดูมาจุ่มน้ำเย็นดูพี่มาจุ่มดูจุ่มที่ก๊อกมันจะออกมา กำลังจะเริ่มเย็นนะครับพอจะเย็นปุ๊บเนี่ยไฟมันก็จะตัดไป
อือหือ
แต่เวลาพี่แขกใครไปมาเมื่อกินเยอะๆเนี่ยเขาจะเด้งขึ้นมาทำอุณหภูมิพี่ก็กินต่อเนื่องได้เลยแค่เขาจะเตือนว่ากำลังทำอุณหภูมิความเย็นอยู่นะแต่กินได้ทานตามต่อเนื่องตามปกติ
อือหือ อือหือ
ใช่ครับ
ก็คือ
ขึ้นมาปุ๊บมันจะมีไฟทั้งหมด3ดวงโชว์ให้ลูกค้าได้เห็นนะครับ
ค่ะ
ฟ้าส้มแดงนะครับแต่ไฟ3ดวงนี้เขาจะไม่ติดตลอดอย่างเช่นสมมุตินะครับน้ำร้อนร้อนอยู่ที่90องศาไฟน้ำร้อนเขาจะดับไปเขาจะเตือนพี่ว่าตัวนี้ร้อนได้อุณหภูมิที่เครื่องเขาตั้งไว้แล้วนะครับ
ฮะ อ่า
เย็นอยู่ที่5องศาเขาก็จะดับไป
อ่าฮะ
นะครับเขาจะดับไปอย่างนี้เลยเขาจะโชว์ไฟแค่ power ไว้ให้พี่ดูอย่างเดียวบางทีพี่มาเข้าห้องน้ำหรือมาทำกับข้าวนะครับถ้าเครื่องมีปัญหาไฟมันจะดับไป
อ่าฮะ
หรือว่าไฟบ้านดับไฟฟ้าดับเนี่ยไฟตัวเครื่องมันจะดับไป
ครับ
นะครับทีนี้ถ้าพี่กดน้ำขึ้นมาใหม่เนี่ยสมมติดับไปหมดแล้วนะ
อือหือ
กดน้ำขึ้นมาใหม่มันก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้เพื่อว่าจะให้เตือนว่ากินได้ตามปกตินะแต่แค่กำลังทำอุณหภูมิ นะครับผมน้ำร้อนน้ำเย็นคือตามปกติเลย
อืม ก็คือถ้าพี่กดไปเงี้ยมันน้ำร้อนมันก็ออกมา
นะครับ ทีนี้เรื่องกดพี่อันนี้คือเรื่องไฟนะครับทีนี้เรื่องกดมันมีหมด3น้ำน้ำเย็นกดทานได้เลยนะครับ
อ่า ฮะ
น้ำไม่เย็นกดทานได้เลย
ครับ
นะครับน้ำร้อนกดงี้ไม่ออก
อือหือ
กดไม่ออกสมมุติพี่จะกินน้ำร้อน วิธีการกดพี่ดันแก้วเข้า